สวัสดีครับผมวันนี้ครับเราไปดูคลิปนี้มาครับผมทีนี้เราจะทดสอบใช้งานจริงดูว่าจริงหรือเปล่าแล้วก็ยังแปลกใจครับแผ่นบางๆครับทำไมทำให้คนลอยน้ำได้ครับผมวันนี้โดยหนุ่มจอยเขาจะมาสาธิตครับโดยการร้องเพลงครับกลางแพเลยไม่รู้ว่าจะจมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับผมวันนี้ครับเราพกพาบลูทูธครับตัวละจากบาทพวกผมก็ไม่รู้กันครับและทดสอบแพครับแพอันบางและเก่าของเราครับดูสภาพครับผมไม่รู้จะลอยน้ำได้เหมือนเขาหรือเปล่าครับหนุ่มจอยครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการทดสอบครั้งนี้ครับผม
5% ครับ
5% คือจมหรือไม่จมครับ
จมครับ
ว้ายในคลิปเขาไม่จมนะครับผมอันนี้ทดสอบแบบบางครับไม่ใช่ของใหม่ของมือสองนะครับผมมั่นใจไหมครับผม
มีนิดๆครับ
มีนิดวันนี้เราจะทดสอบโดยการครับไปกับลำโพงตัวนี้เลยใช่ไหมครับผมครับลำโพงราคา 1,390 บาทเป็นลำโพง4 นิ้วนะครับผมครับจะร้องเพลงอะไรครับวางแผนไว้
ยังไม่นึกครับ
เดี๋ยวมีนึกคิดว่าอันนี้จะทนน้ำได้ไหมครับผม
น่าจะไม่ครับ
น่าจะไม่
ไม่ควรครับ
อยู่กับบลูทูธ4 นิ้วครับราคา 1,390 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านแต่ตัวนี้มีแบตครับถ้าแบตครับเพิ่ม600 บาทครับชุดนี้มี Echo มีไมค์ในตัวนะครับทีนี้ครับผมครบเป็นเสร็จในตัวเดียวเลยครับเราทดสอบร้องเพลงในน้ำดูว่าจะดังยังไงเราทำตามคลิปเลยครับโดยปูผ้านี้ลงน้ำก่อนครับอันนี้เป็นรุ่นบางครับไม่หมดละจอยหนูจอยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ตอนนี้เหลือ 1% แล้วครับ
ไม่น่ารอด มันบางโพดร้อนไหมเบียงเอ้ยมือกล้องนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับมือกล้องครับผมมือกล้อง
คิดว่าจากที่ผมศึกษามาจากวิทยาศาสตร์ที่ผมเรียนมา 4-5 ปี ผมคิดว่าโอกาสลอยก็อยู่ประมาณ 70-80% ได้นะ
มันทำไมถึงลอยได้ครับผม
มันจะมีแรงตึงผิวของน้ำครับตอนเรากระโดดนะครับมีสารคลอโรฟิลล์เมทิลคาร์บอเนตครับอยู่ใต้แพ
แล้วน้ำทา <laughs> น้ำทาครีมอะไรครับ ที่เรามาทดสอบดูครับว่ามันจะลอยจริงไหมครับอันนี้เป็นผืนเล็กครับผมครับรอผืนเล็กก่อนหนุ่มจอยมั่นใจไหมครับผม
ไม่ครับ
ปลากระบอนครับเดี๋ยวนี้เลย <laughs> 1 2 3
โอ้ตายแล้ว ตอนนี้ล้มเหลวครับเป็นการคำนวณภาพนะครับในการกระโดดครับ
โอ้คำนวณพลาด อ๋อนี่ก็เป็นแผ่นตัวใหม่ครับเมื่อกี้นี่อาจจะแผ่นผิดพลาดนิดหน่อยครับผมแผ่นตัวใหม่
ตอนนี้เขาตกลงกันอยู่ครับ รอบที่สองของเรา
ความมั่นใจเป็นไงครับความมั่นใจเป็นไงครับผมรอบนี้ครับผม
ตอนนี้น่าจะ 100% ครับ
สาธุ
น่าจะ 100% ครับ
ไป 1 2 3เอา
เนี่ยดิเอา
เอาไว้เดี๋ยว
มา ได้
2 3
ไปมานับเลย นับเอง
เอ้ย ลอยจริงๆด้วย
นี่ลอย
ลอยอยู่เว้ย
กำไหนอ่ะ
พอมาขึ้นมาเอาลำโพงให้พ่อมาเนี่ย
ไปไหน
มาเห็นวะ
Test test O
The Bluetooth device is connected successfully.
สวัสดีครับผมวันนี้ TikTok ครับไลฟ์สดครั้งแรกครับผมใน TikTok มาครับผมครับ วันนี้เรามาทำคลิปนะครับผมครับ
ขอร้องขอสาว จะเฝ้าที่อายได้บ่ อายยังบ่เข้มแข็งพอ ที่ก้าวต่อไปลำเอา เห็นเจ้าเปลี่ยนผัน นับวันห่างเหินเย็นชา น้ำเสียงทางสาย
โชว์ว่ายน้อยกลางน้ำสาวนะครับผมนานได้เลย
ตา สอง
TikTok นะครับผมนี่ก็เป็น
คือเก่า
น้อยครับผม นี่เราก็มาทดสอบครับให้เขาเล่นกันในคลิป
ตั้งดาว ก็ตามวอนคนงามเห็นแก่หักเอา
TikTok ครับ
ก่อนต้องเจอความปวดร้าวอายขอเวลา ใจ อยู่กับอายก่อนตอนนี้ยังอ่อนแอ ต้องโอบหักตาย แท้ๆ บ่มีน้อง ขอพึ่งพา เพลงก็บ่ดัง
คีบคีบ
ทายได้เลยขอทายได้เลย
Run.
เพราะอะไรนะช่างเพราะอะไร
ไปลูก
สบายนะครับผม
ไปลูก
โอเคละฟังทำงานได้ครับแต่ถ้าฟังแบบนั่งกินเหล้าชิวๆเนี่ยตัวนี้จะไม่ตอบครับผมเพราะว่า เขาจะบอก ไม่มีกลางมีแต่กลาง